สินค้ามาใหม่มาสดเติมใหม่เติมสดนะครับเดินตรงเข้ามาด้านในเลย
ตอนนี้ยายสุก็มา เลือกซื้อไก่
นะครับเดินช็อปเดินจ่ายอยู่ในโกโฮเซลสาขาพระรามสองวันนี้ นะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดสนอกสนใจนะครับวันนี้สินค้าราคาพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นน่องติดสะโพกไก่นะครับเดินตรงเข้ามาด้านในได้ก่อนนะครับกิโลกรัมละหกแปดบาท
ไก่งามพี่น้อง ไก่สด
นะครับเลือกได้ท่านได้นะครับวันนี้เดินช็อปเดินจ่ายอยู่ในโกโฮเซลสาขาพระรามสองนะครับเดินตรงเข้ามาด้านในเลยนะครับวันนี้สินค้าราคาพิเศษ
เนื้อไก่สด
นะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดสนอกสนใจนะครับเรียนเชิญเลย นะครับ
เอายังไงยายสุ
ไม่ว่าจะเป็นปีกกลางไก่ปีกบนไก่
ตอนนี้ก็เดินจะไปเข้าศูนย์การค้าโกโฮเชลพี่น้อง
ไปซื้อกับเขา
ไปซื้อกับข้าวว่ายายสุ ตามตาอ๋อตามตลาดนัดตามน่ะเจ้าคือบ่ซื้อ
แพง
อ๋ออยู่นี่เฮามีตัวเลือกเนาะ อ๋อฝนตกใหม่ได้เนี่ย ระวังลื่นนะเพิ่นก็เขียนไว้อยู่ มีบ่อนนั่น เพิ่นติดตั้งไว้เพิ่นยันเฮาล้มลื่นเพราะฝนตกใหม่ ตอนนี้ก็จะเข้าศูนย์การค้าโกโฮเชล ไปเข้าทางพุ่นเนาะ เอาพุ่นแหละ ไปไปนำกันพี่น้อง ฝนตก พนักงานก็กวดน้ำพี่น้องเอ้ย ไป ไปเข้านำกัน สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มนต์ บ้านนาพาเลาะพี่น้องตอนนี้ก็จะพาพี่น้อง มาเลาะ มาเลาะมาเข้าซื้ออาหารสดที่ศูนย์การค้าโกโฮเชล ไปไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เดินเข้ามาที่ศูนย์การค้าแล้วพี่น้อง
สวัสดีค่ะวันนี้แผนกเบเกอรี่จัดโปรโมชั่นพิเศษ
มากับยายสุ
แฟลตบราวนี่อัลมอนด์
คือเก่าพี่น้อง
แถมหนึ่งมัฟฟินบลูเบอร์รี่มัฟฟินอัลมอนด์ลูกเกดและมัฟฟินธรรมดา ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเค้กกล้วยหอมครีมชีสเพียงแพ็คละ สามสิบเก้าบาทเท่านั้น
ขนมยังนะ
เค้กกล้วยหอมธรรมดาเพียงแพ็คละสี่สิบเก้า
ขนม
บาทเท่านั้น เชิญได้ด้านหน้าแผนกเบเกอรี่ค่ะ และขอประชาสัมพันธ์คุณลูกค้า สินค้าขนมปังชิ้นเดี่ยวของตูลูสเราได้ย้ายไปจัดจำหน่ายที่ด้านหน้าแผนกโบเฟ่คุณลูกค้าท่านใดสนใจเชิญได้นะคะ
ขนม
ที่ด้านหน้าแผนกโบเฟ่ค่ะ
ตอนนี้ก็ไปที่แผงเนื้อสัตว์ ไปซื้อเนื้อสัตว์พี่น้อง
จอดไว้อย่าขวาง
เบิ่งเด้อ เข็นรถ ใบยังนี่ผัก
แถมหนึ่ง เค้กกล้วยหอมครีมชีสเพียงแพ็คละสามสิบเก้าบาทเท่านั้น เค้กกล้วยหอมธรรมดา
ไปยายชุไปที่ บ่อนขายเนื้อ ตอนนี้ยายชุไปซื้อ ไก่ได้กี่ชิ้นแหละ สามชิ้น เนื้อเนื้อยังมันเนี่ย เนื้อโอ่งเนาะงามๆสวยๆเลยพี่น้อง ยายชุไปซื้อเนื้อโอ่งไก่ บรรยากาศอยู่ที่ ศูนย์การค้าพี่น้องอันยังเนื้ออันนั้นเครื่องใน
มึงอย่าไปเห็นอะไรกิน
เครื่องในวัว ไม่ใช่ข้อยกับมักคือกันได้ ลวกกินก็ได้ลวกจ้ำกับแจ่ว
เอาทงมันยิบเอาน่ะ
ลวกกินกับแจ่ว
ตัวนี้เขาหั่นแล้ว
ก็ทงมา เออ เอาต้องหั่นแล้วนั่นแหละ ราคาเป็นเดียวกันบ่
บอนะ ตัวนี้ร้อยสิบห้าตัวนี้ร้อยสามสิบ
อ๋อ ราคาก็ตามป้ายนี่แหละ หยิบเอา
ฮะ โอ้ยไปซื้ออึด
ไม่ยัง
เพิ่นว่าอยู่ตลาด
นี่แล้วกระแถวนั้นมันก็จะแพง
ยิบเอาก่อน
แถวแถวตลาดมหาชัยมันก็บ่ค่อยมีบ่อนเนื้อได้ล่ะ เห็นบ่ก็บ่เบิ่งแน่ ป่องมันน่ะ ปากธง
ยิบเอาเอาตัวมันขาว
หยิบเอาเอาตัวเป็นตะกินเนี่ยตัวงามๆเนี่ยเออ อันไหนจะเข้าเอิ้นหยัง
นั่นแหละ
ผ้าขี้ริ้วมันบ่
ซอยก็ได้แต่มึง
บ่เฮ้ย ผ้าขี้ริ้วมันบ่
มึงบ่อยากได้ตัวซอยมึงก็หยิบเบิ่งตัวชิ้นใหญ่ตัวชิ้นน้อย
เครื่องในงัวพี่น้อง
มันมีชิ้นน้อยกว่าหันบ่ จับเบิ่งเลย
เครื่องในวัว นี่ยายชุ ยายชุ ยายชุนี่ปากมันนี่เจ้าหมักต้ม
ข้าวกับใจอยู่นะครับเลือกซื้อเลือกหาก่อนได้เลยนะครับวันนี้ที่แผนกเนื้อสัตว์
เนื้อ ไก่
นะครับเดินตรงมาเลยนะครับชอบใจที่ไหนหยิบใส่ถุงนะครับวันนี้เรารับประกันคุณภาพนะครับสินค้ามาใหม่มาสดเติมใหม่เติมสด
ยายชุเอาหยัง
เออสิเอาไก่
นะครับส่งตรงถึงสาขาวันต่อวัน
ไก่ คอมันวะคอปีกมันวะ
นะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับวันนี้สินค้าราคาพิเศษ
เออ ปีกมันเอาจะหน่อยเมื่อทอด
จะได้
นะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดสน
เออ เออมาไว้ทอด
ใจนะครับเลือกซื้อเลือกหาก่อนได้เลยนะครับเราจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษ
กินวันธรรมดา
นะครับมาก่อนเลือกก่อนมาก่อนได้ก่อนนะครับวัน นี้ตามแถวตามสายเข้ามาด้าน
บ่หลายนะ
เออก็เอาตรงนี้แหละ
ในเลย
ซ้ำนี่พอ
ตอนนี้ก็พอแล้ว
นะครับอกไก่ติดหนังนะครับวันนี้กิโลกรัมละหกสิบเก้าบาทนะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดสนใจ
ลูกได้เอายังไง บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง
นะครับวันนี้สินค้าราคาพิเศษ นะครับไม่ว่าจะเป็นหมูสไลด์ชาบูนะครับขาสไลด์สันคอสไลด์นะครับหรือว่าจะเป็นสันนอกสไลด์นะครับวันนี้เดินตรงเข้ามาด้านในได้ก่อน
ใช้แล้วไปให้น้องแมวเจ้า กินไก่
นะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดสนใจสนใจนะครับวันนี้สินค้าราคาพิเศษ นะครับเดินช็อปเดินจ่ายอยู่ในโกโบเซลสาขาพระรามสองวันนี้ นะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดสนใจสนใจนะครับวันนี้เรียนเชิญได้เลยนะครับเลือกซื้อเลือกหาก่อนนะครับเราจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับเดี๋ยวกันไม่เยอะแล้วนะครับสำหรับน่องติดสะโพกไก่นะครับวันนี้
พอแล้วหน่อย
นะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดสนใจสนใจนะครับวันนี้สินค้าราคาพิเศษ
พอแล้ว แม่มึงเอายังค่ะ
เออบ่
นะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดสนใจสนใจนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับวันนี้เดินช็อปเดินจ่ายอยู่ในโกโบเทลสาขาพระรามสอง
เนื้อไก่พี่น้อง
นะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดสนใจสนใจนะครับวันนี้เลือกซื้อเลือกหาก่อนได้เลย นะครับมาก่อนเลือกก่อนมาก่อนได้ก่อนนะครับมองหากับข้าวกับปลาอยู่นะครับสินค้าเหลือไม่เยอะนะสินค้ามาใหม่มาสดเติมใหม่เติมสดนะครับเดินตรงเข้ามาด้านในเลย
ตอนนี้ยายชุกก็มา เลือกซื้อไก่
นะครับเดินช็อปเดินจ่ายอยู่ในโกโบเทลสาขาพระรามสองวันนี้ นะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดสนใจสนใจนะครับวันนี้สินค้าราคาพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นน่องติดสะโพกไก่นะครับเดินตรงเข้ามาด้านในได้ก่อนครับกิโลกรัมละหกแปดบาท
ไก่งาม ไก่สด
นะครับเลือกได้คัดได้นะครับวันนี้เดินช็อปเดินจ่ายอยู่ในโกโบเทลสาขาพระรามสอง
เนื้อไก่สด
นะครับเดินตรงเข้ามาด้านในเลยนะครับวันนี้สินค้าราคาพิเศษ นะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดสนใจสนใจนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
เอายังไงยายโช
ไม่ว่าจะเป็นปีกกลางไก่ปีกบนไก่
ตอนนี้ก็มาเลือก เห็ด
นี่เด้ห้าสิบห้าบาท
เห็ดเข็มตัวนี้
ฮะ เออนี่เด้นี่นี่ตัวเดียวกันนี่ ห้าสิบห้าบาทกิโลหนึ่งห้าสิบห้าบาทกิโลหนึ่งห้าสิบห้าบาท
เห็ดเข็มทอง
ห้าบาท
แต่ว่าไม่มีทอง ยายโชก็มาเลือกซื้อเห็ด ตอนนี้ก็เดินออกมาจาก ศูนย์การค้าแล้วพี่น้อง บรรยากาศ ช่วงนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย อยู่ฝั่งน่ะสวนเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นมีงานเนาะ
เฮ็ดบุญ
เพิ่นมีงาน จักว่าบุญประจำอันนี้เพิ่นบ่จัก ประจำปีหรือว่าประจำอัน อันนี้เพิ่นบ่ฮู้บ่ได้ไปเบิ่ง ก็สิมีดอกป้ายเพิ่นเขียนไว้ มีพระมีหยังมาบ่ รูปปั้นบ่รูปพระบ่ งานหยังเกาะ ฮะ ฮะ ตอนนี้ก็เข็นออกมาแล้วพี่น้อง
หกสิบห้าห้าสิบเจ็ดบาท แต่บ่ก็หลายเนาะ
ห้าสิบเจ็ดบาทนั่นแหละคอยว่าให้เจ้าซื้อเมื่อกิน
อืม
แบบเครื่องในน่ะมันแซ่บได้ เมื่อลวกกินนี่แม่นความลูกแหละนี่
ลูกก็ว่ากินอยู่ นี่ละร้อยสามสิบสองบาท
บ่
มันแพงนะมันนี่นะ
ก็บ่แพงดอกมันเป็นตาซื้ออยู่ ซื้อเมื่อไว้ตู้เย็นแล้วก็ว่ามันก็กุ้มเป็นอาทิตย์พู้
ไก่บักสะพร เจ็ดสิบหกหกบาท
ไก่กระพอนจักบาท
เจ็ดสิบหกบาท
ต้มให้ข้าวพอดกิน เพราะเราก็เคยมาซื้อตลอด
หมูนี่ก็ ร้อยหกบาท คิดเป็นหลักร้อยนั่น นี่ร้อยสามสอง เอามาแม่
เอาใส่เมื่ออันฮอดห้องซะก่อนจังอันนั้น เอาพายเมื่อ นั่งแท็กซี่เมื่อบ่
เอาแล้วแท็กซี่ก็ได้ก็มี เงินมีบ่เงินคนที่ลูก ไปซะ ไปไปนี่นะ
เอาเข้าไปนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ทางออกพี่น้อง
วิธีถ่ายผ้าขาวก็ถ่ายแล้วก็ผ้าขาว
บ่ได้แล้ว
เอาไปเฮ็ดนะ
ให้ลูกไปยืนถ่าอยู่หัน หน้าขามไปยืนถ่าเด้อ
เรียกว่าผ้าขาว
ตอนนี้ก็บรรยากาศออกมาจากศูนย์การค้าพี่น้อง ขนาดเซ็นทรัล พอฝนตก พนักงานก็กวาดน้ำ ระวังรถ ตอนนี้ก็จะไปขึ้น รถแท็กซี่ ไป ขึ้นไปบ่
ไปขึ้นลูก
ไป
รอมันขึ้นก็ได้ เออเอาไข่น้ำติ่งจามน้อย แล้วข้าวเจ้าลุงนึง
ตอนนี้ก็นั่งแท็กซี่
กินทอดไข่โอ้ประหยัดกันโบสิบกินข้าวแรง
จะกลับ
นอนรับไป
หลังจากออกมาแต่ศูนย์การค้าโกโฮเซล
กินได้แต่บอกเขานั่นแหละ แหละ มาไปเอามีมากินอีก ยังไม่เช้าไปเอามาอีกกินเลยตอนเช้านะ
ก็จะกลับไปที่โรงงาน
มากินอะไร
<coughs> ตอนนี้ก็ลงจากแท็กซี่ คนออกมาหมดเด้อ
เบิดมาได้สิมีหยัง
เออไป ลงจากแท็กซี่แล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เดินมาถึงหน้าโรงงานแล้ว
เว้ยไปกวาดว่าไอ้จะบอก
ฮะ
ไอ้จะกวาดบ้าน
เออ
ว่าจะ
เอาหมดแล้วแหละ
เอาเอาไอ้เขาเขากล้องน้ำแน่
เดี๋ยวมาจูนมาจากศูนย์การค้าโกโฮเชล ชื่ออาหารสด บรรยากาศฝนตกถ้าฝนตกก็น้ำท่วมโลด ถ้าฝนบ่ตกปัด ฮ้อน ไอ้
สามพี่น้องว่าแท้
ฉันขยันแท้เจ้านี่
โอ้ยใหม่มันเก่ามัน
ปลดไว้ไหมเออมันก็หล่นตลอดแล้วใบม่วง
เก่า
เออ จักได้หยังมาให้กันกินน่ะ
ไปลวกค่ะบ่
เออลวกให้ต้มให้
อ๋อลวก
เออเดี๋ยวไปต้ม
ลวกลวกผักบ้วง
ต้มเปื่อยแล้วว่ะ
เออต้มมันซุปมันเปื่อย
เก็บเก็บเอาในใช้อ่ะนะเก็บในใช้
เก็บแค่นี้
อ๋อผักบ้วงคืออยากกินอะไรเก็บโลด
เอากินให้มันนอนรับเนาะ
เออผักบ้วงผักอันนั้น
ต้องมือเลยนอนมารับ
ผักบ้วงผักตำลึงหัน เก็บโลดมาลวกกิน ฮะพี่น้องมาถึงนี่ก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อน ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำพี่น้อง จะได้มีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
ไปยังลูกโอ้ย
ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย จะเข้าโรงงานแล้วพี่น้อง